สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเที่ยวงาน Thailand International Pet Variety Exhibition 2023 ครั้งที่ 13 นะคะ ซึ่งเป็นงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงงานใหญ่สุดท้ายของปีนะคะ พอดีคลิปนี้ก็เพิ่งเอามาลงนะคะ เพราะว่าเดือน 2 เดือนก่อนนี้แบบว่าติดภารกิจนะคะ ไม่ได้ลงคลิปยาวเลยนะคะ คอนเซปต์ของงานนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ Petlympics นะคะ ก็จะมีการนำสัตว์เลี้ยงมาแข่งกันนะคะ ก็จะมีวิ่งแข่งมาหาแม่มานะคะ แล้วก็กิจกรรมแมวเลียหมาเลียก็คือมากินขนมนะคะ ใครกินเสร็จก่อนก็ภายในเวลาที่กำหนดก็ได้รับรางวัลไปนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการวิ่งแข่งกระต่ายกับเต่านะคะ ส่วน Puffy เนี่ยก็จะมาทำกิจกรรมวิ่งแข่งในรายการมาหาแม่มานะคะ ก็ไปลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มกิจกรรมแมวเลียนะคะ ก็สำหรับวิ่งแข่งนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นสุนัขพันธุ์เล็กนะคะ แล้วก็เล็กถึงกลาง แล้วก็พันธุ์ใหญ่นะคะ นี่ค่ะน้องแมว ระหว่างรอแข่งก็เดี๋ยวพา Puffy ไปเดินเล่นก่อนนะคะ แล้วก็จะไปดูสินค้าต่างๆ ก็จะมีทั้งอาหารสัตว์เลี้ยง เสื้อผ้าเครื่องประดับของเล่นนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็มีปลากัดด้วยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ก็เป็นภาพวาดนะคะ น่าจะเป็นสีน้ำนะคะ มีสีสันสวยงามมากเลยนะคะ นี่ก็มีตักปลาตักกุ้งนะคะ ใครตักได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลยนะคะ อันนี้กุ้งเครฟิชนะคะ กำลังเป็นที่นิยม ต่อไปก็จะเป็นไก่พันธุ์ต่างๆนะคะ อันนี้สวยขนสวยมากเลยนะคะ ก็มีทั้งขายด้วยแล้วก็โชว์ด้วยนะคะ แล้วก็ประกวดด้วย อันนี้ก็เป็น ไก่ดำอินโดชนิดขนกลับนะคะ ขนแปลกดีนะคะ ท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นไก่ดำมองโกเลียนะคะ ก็เห็นขนเขาเป็นสีขาวนะคะ อ๋อ แต่ว่าดูผิวเขาแล้วน่าจะเป็นผิวสีออกสีดำนะคะ นี่ก็น่ารักนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เป็นไก่ซารามอนะคะ ไก่ซารามอก็เป็นไก่ขนาดเล็กที่สุดในโลกนะคะ เขาก็มี มาประกวดกันนะคะ มาเจอน้องหมาชิวาว่าแต่งตัวสวยน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้คนเลี้ยงชิวาว่าเยอะมากเลยนะคะ มองไปทางไหนก็เจอแต่ชิวาว่าเยอะเลย อันนี้ก็เป็นตู้อบไข่ไก่นะคะ ตู้ฟักไข่ นี่เขาก็จะมี อุปกรณ์จำหน่ายนะคะ มีตู้ฟักไข่ มี หลอดไฟนะคะ นี่ค่ะ
ส่งของเรา
อันนี้ก็เป็นไก่ตุ๊กตาซิลกี้นะคะ
ของไก่นะคะ1,000
ขนฟูๆขาวๆนุ่มๆน่ารักจังเลย
แล้วก็นอกจากนี้สายพันธุ์เขานะคะมาจากอเมริกาเลยทีเดียว อื่นนะคะในส่วนของใครที่อยากจะได้ไก่แบบน่ารักน่ารัก
นี่ค่ะ ก็มาเจอน้องเต่านะคะ น้องเต่ามีตังกับพาเฮงค่ะ
ที่เขาเลี้ยงอยู่นะคะน่ารักไหมเอ่ยนะคะหลายๆท่านนะคะได้ชมนะคะน่ารักมากแล้วก็ชอบมีคำถามว่าเอ๊ะตาน้องอยู่ที่ไหนนะคะเดี๋ยวเราให้พี่ นะคะวันนี้เราได้เกียรตินะคะจากทางพี่นัทนะคะที่เป็นเจ้าของฟาร์มไหนนะคะ
อันนี้มีตังกับพายเฮ
นะคะขออนุญาตค่ะ
พอดีแบบไม่มีคนอยู่บ้านก็เลยเอามาดู
ก็แวะไปดูนะคะ ก็ยังประกวดแมวเลียอยู่นะคะ นี่น้องหมาพันธุ์ใหญ่นะคะ น่าจะมา รอแข่งเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็บรรดาน้องหมาที่มารอแข่งกัน นะคะ
ส่วนที่เหลือรับของที่ระลึกเลย ไม่หมดมาดูที่หมายเลข6ต่อค่ะ หมายเลข6ก่อนเอ้ย ไหนก่อนก่อนเลย ของคุณแอนรวมนะคะ ต่อไป
น้องลาบราดอร์มีทักเพื่อนด้วยนะคะ Puffy ของเราก็หลบมุมอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> ก็ยังไม่ถึงคิวนะคะ ก็ไปเดินเล่นก่อนนะคะ ก็มาเจอน้องแมวพันธุ์ British Shorthair นะคะ เห็นเขาเขียนราคาไว้ 55,000 นะคะ นี่มาเจอน้องมาลามิว โอ้อันนี้ลายสวยมากเลยนะคะ สีก็สวยด้วย มาเจอพุดเดิ้ลน้องพุดเดิ้ลนะคะอ้าวมาดูใกล้ๆกลายเป็นตุ๊กตานะคะ นี่ก็เป็นปีกผีเสื้อนะคะ ก็เห็นคนนิยมซื้อใส่ให้น้องหมาน้องแมวก็น่ารักดีนะคะ มาเจอน้องบีเกิลนะคะ ก็อยากจะมาเล่นกับ Puffy ด้วยนะคะ ของเล่นก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ Puffy เนี่ยเขาก็จะชอบแบบสไตล์เป็นบอลลูกบอลนะคะ ลูกบอลแบบมีเสียง นี่มาเจอน้องแจ็ค หุ่นผอมเพรียว <laughs> ดู Puffy นะคะ ก็มาเจอขนมน้องหมาน้องแมวนะคะ ยี่ห้ออินาบะนะคะ อันนี้ confirm ชอบกินกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแมงมุมนะคะ ไว้ใส่เป็นธีมของฮาโลวีนนะคะ ก็มีเสื้อผ้าเครื่องประดับเยอะแยะเลย อันนี้หมวก นี่น้องหมามาเป็นนางแบบให้นะคะ น้องกระต่ายนะคะ สงสัยน่าจะมาแข่งกระต่ายกับเต่านะคะ วิ่งแข่งนะคะ อันนี้น้องเก่งมากเลยนะคะ คือน้องนิ่งมากเลยไม่ตกใจนะคะ ปกตินี่กระต่ายจะตกใจง่ายนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ลับเล็บแมวนะคะ อันนี้น้องก็อยู่ได้ด้วยแล้วก็ลับเล็บได้ด้วยนะคะ นี่น้องแมวใส่แว่นเท่เลย อันนี้น่าจะเป็นเรดเดนนะคะ ตัวสูงใหญ่มากเลยนะคะ น่าจะสูงได้อีกนะคะเนี่ย เจอน้องแจ็คอีกแล้ว ส่วนใหญ่น้องแจ็คนี่ก็จะมาวิ่งแข่งกันเยอะนะคะ เพราะว่า สุนัขพันธุ์นี้จะวิ่งเร็วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่า Puffy จะวิ่งหรือไม่วิ่งนะคะ ต้องลองดูนะคะ นี่ก็ มีเอาบอลลูกบอลกับของเล่นที่บ้านมาล่อด้วยนะคะ เพราะว่าต้องมีคนนึงไปยืนฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะใช้ลูกบอลหรือของเล่นที่เขาชอบมากที่สุดนะคะ เพื่อให้เขาเห็นชัดขึ้นแล้วก็วิ่งไปหานะคะ นี่น้องชิวาว่ามาทั้ง ที่นอนเลยนะคะ ทั้งตุ๊กตาที่นอน นี่ค่ะ ก็ยังรอ คิวแข่งอยู่นะคะ น้องหมาที่มางานนี้เขาก็สนุกนะคะ เขาก็ได้มาเจอเพื่อนใหม่ๆด้วยนะคะ คือ Puffy เนี่ยเวลาอยู่บ้านนี่จะ alert แล้วก็โอ้โห energy เยอะนะคะ แต่พอออกมาข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ นางก็จะกลายเป็นคนนิ่งเป็นสองซิมไปนะคะ ก็เริ่มชุดแรกแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้องหมาพันธุ์เล็กก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็แข่งกันสนุกสนุกนะคะ ไม่ได้ซีเรียส ก็พาน้องหมามาทำกิจกรรมกัน บางตัวก็วิ่งไป บางตัวก็ไม่วิ่งนะคะ หรือไม่ก็วิ่งไปคนละเลนก็มีนะคะ แต่เราก็ดู แบบสนุกสนานนะคะ
นะคะปล่อยลูกสี่ขาอย่าดันอย่าผลัก
ก็ในแต่ละกลุ่มนะคะ ใครได้ที่หนึ่งในแต่ละกลุ่มก็เดี๋ยวก็จะมาแข่งเพื่อ ชิงถ้วยอีกทีหนึ่งนะคะ
โอเค ป๊อปจะเป่านกหวีดก็ต่อเมื่อหมาพร้อมนะคะแปลว่าป๊อปไม่กระโดดไม่ถีบนะคะ ระวังเส้นนะระวังเส้นนะพร้อม เรียกไปเรื่อยเรียกไปเรื่อยระวังเส้นด้วยหมาอยู่หลังเส้นหมาอยู่หลังเส้นฟังเสียงนกหวีดค่ะ 1 2 น้องตามช่องหนึ่งบาร์บี้ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 9 โอเค เวลาปล่อยหมาปล่อยหมาสี่ขานะจ๊ะอย่าผลักอย่าโยนอย่าดันลูกนะ แม่อยู่หลังเส้น ท้ายแถวดูเส้นให้พี่ป๊อปด้วยลูกจะได้ไม่ช้านะคะ โอเคนะ หลังเส้นนะคะแม่ระวังเหยียบเส้นนะคะเบาๆนะพร้อม หมายเลข6ถอยหลังไปโอเค 1 2เอา สักตัวอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะแม่อยู่นิ่งๆนะรอจนกว่าน้องจะวิ่ง แม่อยู่นิ่งๆรอแม่รอ ใครวิ่งคนนั้นชนะไป วิ่งสิลูก
กลุ่มนี้ก็ไม่มีใครวิ่งเลยนะคะ แต่ว่ากรรมการเขาก็ใจดีนะคะ เดี๋ยวเขาก็ให้เริ่มวิ่งใหม่นะคะ
ใครวิ่งเลยรอบนี้คือ รับของได้เลยทั้งหมดนะ หนึ่ง สอง สาม รับของขวัญไป แม่ถูกและนะคะโอขา อาจารย์ที่พ่อจ๋าแม่จ๋าเวลาปล่อยลูกปล่อยสองขาปล่อยสี่ขานะอย่าผลักอย่าดันลูกนะ สองรอบที่แล้วที่แข่งไปแล้วยังไม่ได้ประกาศออสการ์ไม่ต้องชนะนะคะรอบวัว เราจะสองรอบเสร็จนะคะออสการ์ชนะโอเค แม่นี้พร้อม แม่อย่าเหยียบเส้นกันนะดูดีๆนะพร้อมหนึ่ง สอง
ก็เดี๋ยวต่อไป Puffy ก็จะลงแข่งแล้วนะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะ
ช่อง 5ออสการ์
เป็นยังไงนะคะ
โอเคหมาพร้อม แม่พร้อมแม่อยู่หลังเส้นเลย อยากอยู่หลังเส้นเลยระวังเหยียบเส้นนะหมายเลข6ระวังเส้นนะลูก หมายเลข6ระวังเส้นนะ เดี๋ยวฟาวและถ้าพร้อมแล้วฟังเสียงนกหวีดเท่านั้นนะคะ
Puffy อยู่ลู่ที่2นะคะ ก็ ไม่ไปนะคะ นี่ก็มีเพื่อนไม่ไปเหมือนกันนะคะ
อย่าถามนะว่าใคร มันจะมีช่วงไปนัวกันอยู่ตรงนั้นไม่รู้แล้ว ว่าใคร เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เรานะคะ
นางก็นิ่งคงเส้นคงวานะคะ เวลาอยู่ข้างนอกนะคะ
ว่าลูกฉันต้องชนะแต่ว่า ทำไมลูกฉันแพ้ขอดูได้
ก็เดี๋ยวจะดูกลุ่มนี้เสร็จแล้วก็จะไปเดินที่โซน Exotic Pet นะคะ
ขอบคุณที่มาบอกน้องนะคะขอบคุณค่ะโอเค คนเรียกระวังเส้นเด้อพร้อม ทำไมอยู่ท่านั้นวางสี่ขาได้ไหมจ๊ะ โอเคถ้าพร้อมแล้วฟังเสียงนกหวีดเท่านั้นนะคะแป๊บนึงนะ รอบนี้มี5ตัว 1 2
ก็จะมีน้องลู่สุดท้ายนะคะ น่าจะเป็นวิ่งไปอยู่ตัวเดียวนะคะ
หมายเลขอะไรอ่ะ5ป่ะ5นะ5นะช่องหมายเลข5ค่ะน้องฟีนิกซ์
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่ โซน Exotic Pet นะคะ ก็จะเป็นโซนสัตว์แปลกสัตว์หายากนะคะ ก็จะมีทั้งงูแมงมุม ตะขาบ กิ้งก่า แล้วก็สัตว์อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ก็มีทั้งงูทั้งโชว์ทั้งขายนะคะ ตัวเหลืองนี่ก็ประมาณ 22,000 นะคะ นี่ค่ะ หลักพันจนถึงหลักหมื่นเลยนะคะ งูพวกนี้นี่จะช้าๆเชื่องๆนะคะ คนก็นิยมเลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ แมงมุมทารันทูล่านะคะ ก็มีหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ก็มีเหยี่ยวนะคะ นี่ถ้าตามธรรมชาติเนี่ย พวกกิ้งก่าจิ้งเหลนงูอะไรที่อยู่แถวนี้น่าจะกลัวเลยนะคะ เพราะว่า เป็นอาหารของเหยี่ยวได้นะคะ นี่ค่ะ กิ้งก่านะคะ อันนี้ก็เป็นการประกวดแมว สวยตาใสนะคะ ขวัญใจมีโอ น้องตัวนี้ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะคะ ได้รางวัลนี้นะเขาก็ขายด้วยนะคะ สีดำนี่น่าจะเป็นตัวที่ได้รับชนะเลิศนะคะ แล้วก็เห็นตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 45,000 นะคะตัวนี้ จะมางูชนิดต่างๆ แล้วก็มีตะขาบนะคะ นี่ก็ไอโซพอด ใส่ เสื้อฟุตบอลทีมมาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะ พา Puffy กลับกันแล้วนะคะ ก่อนกลับก็เดี๋ยวจะไปแวะฮอลล์ฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่งจะมีร้านอาหาร อยู่หลายร้านเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ออกมาจากฮอลล์5 ถึงฮอลล์12 แล้วก็มาที่ อันนี้ฮอลล์นี้จำไม่ได้นะคะ แต่ว่าจะเป็น ที่นี่จะมีร้านอาหาร เยอะนะคะ ก็พาสุนัขมานั่งได้นะคะ แต่ว่าก็นั่ง ด้านนอกร้านนะคะ ร้านนี้ก็จะมาประจำนะคะ อาหารเขาก็อร่อยนะคะ เป็นชื่อร้านไทโซเตราเมนนะคะ ก็จะเป็นราเมน เป็นสเต็กก็มีนะคะ เป็นข้าวหน้าต่างๆก็มีค่ะ อาหารอร่อยโอเคเลยนะคะ แล้วก็โต๊ะเขาใหญ่ค่ะ เวลานั่งเนี่ยนั่งสบาย นี่ Puffy ก็หิวน้ำนะคะ ก็กินน้ำ นางก็นั่งรอนะคะ ก็ทานกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวกลับ กันนะคะ Puffy เนี่ยเหมือนเดิมค่ะ เวลากลับนี่นางก็จะแช่มชื่นนะคะ <laughs> นางเป็นคนรักบ้านค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ได้ รับแจกในงานนะคะ Puffy test แล้วทุกยี่ห้อนี้ที่เอามาเนี่ย Puffy ชอบทานนะคะ จะกินหมดเลย ปกตินางจะเลือกทานด้วยนะคะ แสดงว่าโอเคเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นลูกบอลที่ไปได้ในงานมานะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ